มันมีอะไรที่จัดยังไม่ได้สุ่มไหม มีไหมของที่เข้ามาใหม่ 2-3 วันนี้ ตู้ diamond อ๋อ ตู้ diamond มาเหรอคะ ไหนเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย โอเค เดี๋ยวนี้เรามาสุ่มชุด diamond ของผู้หญิงกัน แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้สุ่มอ่ะทุกคน สุ่มอะไรก่อนดีอ่ะ มีแต่คนอยากให้สุ่ม8ทีก่อนอะมันเป็นเคสเหรอ คนดูบอกว่ามันเป็นเคล็ดนะคะ ให้สุ่มแบบ8ทีเสียตังก่อน แล้วเดี๋ยวตู้ diamond จะได้หมดไม่เยอะอย่างนี้ใช่ปะหรือเปล่าใช่ไหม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 หรือเปล่าเดี๋ยวสุ่ม8ที ตู้สุ่ม8ทีไม่ต้องสืบค่ะ เอาของที่เราไม่เอาดีกว่า ก็คือชิ้นส่วนตัวละคร อันนี้ไม่เอาแน่นอนอยู่แล้ว มาทุกคนเรามาเริ่มสุ่มเลยดีกว่า9เพชรถ้า9เพชรได้ชุดนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เรียบร้อย9เพชรได้กล่องสุ่ม skin ปืนจัดว่าไม่ต้องสืบ เขาบอกว่า การันตี8ที8ทีแน่นอน ดูจากทรงแล้ว ปับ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  อ่ะดูจากทรงแล้วนะคะ ของที่เราไม่มีจริงๆเนี่ยมีแค่2อย่างนี้ ถ้าได้2อย่างนี้คือจบ ชุดนี้มีแล้วไม่เอาไม่ได้อยากได้ปะ149เพชร มาว่ะสกายวิ่งมาก่อนแล้วว่ะทุกคน อีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นคีชุด ได้แน่ ไม่เหมาหรอกระดับจัสมินอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แดงแป๊ดเลยทีนี้ ได้ชุดนะคะ จริงๆจริงๆได้ชุดแล้ว แต่ว่าได้ชุดข้างล่าง เป็นชุดที่มีแล้ว ไม่รู้ว่ามาทำไม ต่อทุกคน เหลือของ3อย่างนี้ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร ไม่น่าจะเหมาตู้ โหชิบหายละ ชิบหายละขิงคนดูมาเยอะบอกไม่เหมาไม่เหมา <coughs> ชุดนี้เราต้องได้ ไม่เหมานะ ไม่เหมานะ ไม่เอาไม่เหมานะร้อย อ้าว อุ้ยขอโทษค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชุดก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ จริงชุดเนี่ย เพราะว่าชุดนี้ก็ไม่เท่าไหร่ไหนลองไปดูซิตัวละครผู้ชาย ทุกคนชุดมันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะจริงไม่น่าเหมาเลยเนาะชุดนี้น่าจะออกแต่ตอนประมาณ149เพชรมันควรออกได้แล้วมันออกบ้าออกบอเลยตอนอันสุดท้าย ไม่ได้อะไรขนาดนั้นจริงชุดอะ
Eyes of the Eagle.
ช่างมันไม่เป็นไรทุกคนถึงเราจะดวงซวยนะคะไปเหมาตู้สุ่ม8ทีมาแต่จะคิดว่าตู้ diamond ก็คงไม่ lucky ตันหรอกนะคะแต่ถึง lucky ตันเราก็จะไม่เสียสักเพชรอยู่แล้วเพราะว่าเรามีตั๋วอยู่600กว่าใบแต่ถึงจะตั๋ว600กว่าใบเราก็ไม่อยากเหมาตู้อยู่ดีเราก็ไม่อยากแบบตันอยู่ดีนึกออกปะแต่จะคิดว่าตู้ lucky อันนี้เนี่ยจัดไม่น่าจะหมดเยอะน่าจะหมดไม่เกิน100 lucky คนดูหมดกี่ lucky หมดกันต้อใดพอได้เหรอนี่อย่างมาหมด140 150 lucky แสดงว่าคนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ140ถึง150 lucky เป็นมนุษย์คนที่ดวงบดีฉะนั้นแล้ววันนี้นะเจ้าจัดว่านะทุกคนจะไม่น่าจะหมดเกิน130 lucky แต่จะน่าจะได้ช่วงประมาณ100 lucky ถ้าดวงไม่ดีดวงไม่ดีก็น่าจะประมาณ130 lucky น่าจะประมาณนี้ไม่น่าเยอะกว่านี้ดูจากทรงแล้วนะมา กล่องแรกเลยดีไม่ดีก็อาจจะได้เลย ไม่ได้เหรอทุกคนไม่ทอง จ้าด้าชอบสับสน
พี่จ้ามีคนส่งดาวจ้า
มา รอบที่2ค่ะ ไม่ทองทุกคนไม่ทอง จำได้ว่ารอบล่าสุดอะตอนที่สุ่มตู้ lucky อะ ตอนนั้นอะดวงดีมากเพราะว่าได้ผลึกคริสตัลมาตั้งอัน2อันมั้ง ได้มาโคตรเยอะตอนนั้นดวงดีรอบที่3ทุกคน หุ้ยทองทองมาแล้ว ได้ชื่อ ของทอง มันมีเพิ่มเหรออ๋อของทองมีกางเกงบ้านี่ มีแว่นเจปูลูกบวชแล้วก็มีกระเป๋าเดวิลโอเคใจลึกๆจันเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ชุดก็ได้ผลึกคริสตัลลึกๆในใจไม่คิดว่าจะได้กระเป๋าปีกไม่น่าเลย เห็นแล้วเครียด
พี่จ้ามีคนส่องกับปุ๊กเจ้า
มา เท่าไหร่ละกดไป4รอบอยู่เลย ชิวๆชิวๆ ที่มียาดมไหมเนี่ย ยาหอมยาดมยาอมยาหม่อง หมดเป็นร้อยกล่อง ก็ยังไม่ได้ <laughs> โอ้ย ฝั่งขวาแม่งโคตรเทาอ่ะ ถามจริงนะตาล่าสังหารจะมีใช้กี่วันแล้ววะเนี่ย 1,111 วันป้าโทหนักไปนักแง่วตาล่าสังหาร 1,000 กว่าวันเยอะชิบหาย แต่มีน้องบอกว่าชุดไดมอนด์รอบนี้มันเป็นสีม่วงอ๋อมันจะได้เป็นหลอดสีม่วงเหรอ โอเคงั้นเราเปลี่ยนเป้ายิ่งสีม่วงเยอะเท่าไหร่เท่ากับมีสิทธิ์ลุ้นเยอะ ตั๋วลดราคา100เพชร ของที่ให้มาก็จะแล่นะเดให้เสื้อ3วันมา2ตัวเสื้อก่อการร้ายโอ้โหหมวกคาวบอย มีคนเถียงกันว่าม่วงกับทอง มีคนเถียงเรื่องสีหลอดกันเว้ย
พี่จ้าดมีคนส่งกับปุ๊กเจ้า
เฮ้ย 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 สีม่วงนะทุกคนหลอดรอบเนี้ย โอ้ยกดไป8รอบเองอะทุกคนดูสิ สัปดาห์นี้หมุนไป88ทีหมุนไป8รอบเองหมดไป80ใบนะคะตั๋ว diamond รอบนี้หมดไม่เยอะบอกแล้วว่าพี่น่าจะหมดไม่เกิน100อย่างมากก็ไม่เกิน130เห็นไหมตรงตามจริงวันนี้แบบเป๊ะเหมือนกับดูดวงมาเดี๋ยวขอดูชุด
พี่จ้าด
I am a bird of
หน่อยสิเห็นน้องบอกว่ากางเกงของตัวละครผู้หญิงอะมันสวย
Fly in the sky to search for prey.
เอาเป็นตัวละครไหนดีลองใส่ตัวละครนี้แล้วกันตัวละครนี้ลองใส่ชุดใหม่หน่อยสิโอ้โหหน้าเป็นเจ๊เลยนี้ขอเปลี่ยนตัว <laughs> นางแบบแป๊บนึง เอาเป็นน้องเชนแทนแล้วกันนะคะ น้องเซนน้องเซน นี่ ชุดนี้สวยไหมทุกคนว่า พี่ว่าก็สวยอยู่นะแต่รองเท้าบูทมันเป็นรองเท้าบูทที่ค่อนข้างสูงถ้าสมมติว่าใส่กับกางเกงขาสั้น รองเท้าใส่หาใส่ด้วยได้ยากอยู่แฮะแต่กางเกงเห็นมีคนบอกว่ากางเกงอ่ะสวยเปลี่ยนเสื้อใส่กับกรุงเกงอ่ะกรุงเกงโอ้ยกรุงเกงสวยจริงเซตนี้ชุดที่คนชอบใส่คือกับโอ้ยทุกคนน่ารักอ่ะใส่กับเสื้อตัวนี้โคตรน่ารักเลยเฮ้ยทุกคนน่ารักวะ พี่ว่าใส่กับเสื้อตัวนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะ นี่ไงทุกคนกิจกรรมมาใหม่กิจกรรมคลังสินค้าเหลือเวลาอีก7วันคลังสินค้าลดราคาอีกแล้วมาดูกิจกรรมนี้ก่อนกิจกรรมคลังสินค้ารวมไอเทมยอดนิยมที่ต้องมีติด ID ลดลด summer ลดสูงสุด 80% ทำยังไงลดราคาวะเลือกของที่ต้องการนะคะอ๋อมันลด52อ๋อ เข้าใจละพี่เพิ่งสังเกตเห็นค่ะทุกคนตั๋วพวกตั๋ว EVO เนี่ยตั๋ว EVO 10 ใบลด 52% นะคะซื้อคือเขาจะมีป้ายราคาติดไว้เลยทุกคนว่าอันไหนลดเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะโอเคตั๋ว diamond 10 ใบลด 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ตั๋วสุ่มปืนลด 56% ซื้อไว้นะคะลูกซองม่วงลด 65% 10 กล่องจาก600เพชรเหลือ210เพชรใครไม่มีก็ไปสุ่มซองควง ดีแท็กลด 65% เหมือนกัน
พี่จ้าดมีคนส่งดาวเจ้า
นี่ 10 กล่องมาดูกันว่าไหนลด 80% บ้าง skin ปืนเวกเตอร์อันนี้นะสีแดงลด 80% เนาะอันนี้อ้ออันนี้อีกอันนี้ลด 83% กล่อง M4 สีทองอันนี้กล่อง skin ปืนที่มันบวกอัตราการยิงนะคะก็จะมี MP5 M4 นะแล้วก็ VSS แล้วก็ปืนอะไรอีกไม่รู้อีกหนึ่งอันนะคะชุดนี้ทั้งเซตโอ้โหลด 72% เหลือ300เพชรเองเหรอตอนนั้นกดมาหมดกี่เพชรวะ ชุดนี้ตอนนั้นพี่หมดกี่เพชรอ่ะ หมดอย่างเยอะเลยอ่ะอิจฉาคนที่ยังไม่ได้ซื้อจัง อู้ skin คานี้ดีทุกคน10กล่อง102เพชรเองลด 83% ลดโคตรเยอะเลยอ่ะใครที่ซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเราซื้อก่อนแล้วก็ได้ใช้ก่อนเนาะซื้อก่อนได้ใช้ก่อนใครที่ไม่มีก็มาซื้อได้นี่ช่วงนี้ skin ปืนเฮ้ย skin ปืนอันนี้พี่มียังวะเฮอริเคน skin ปืนอันนี้นะบอกเลยทุกคนตอนนั้นอะสุ่มแทบตายหมดไป 3 4 5 พันเพชรไม่ได้ถาวรเว้ยแล้วมาได้ถาวรตอนกล่องแถมหรือว่ากล่องฟรีเนี่ยแหละ สรุปนะคะที่เราช้อปปิ้งไปในวันนี้เนาะก็จะมีตู้สุ่ม8ทีชุด McLaren ผู้ชายตู้ diamond ชุดผู้หญิงนะแล้วก็มีกิจกรรมเปิดคลังสินค้า Free Fire นะคะของลดราคาสูงสุดถึง 80% จริงๆไม่ใช่แค่ 80 นะลดสูงสุดคือ 83% ก็คือ skin ปืนอันนี้เนาะใครอยากได้อะไรก็ลองเข้ามาดูได้นะคะถือว่าลดเยอะพอสมควรเหมือนกันใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้ครับผมก็ถือว่าสรุปกิจกรรมให้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะเรียบร้อยเรียบร้อย